สวัสดีค่ะ แม่ติ๋วค่ะ การไปค่ายชื่นบานในครั้งนี้ทำให้เรามีความสุขสนุกสนาน รักใคร่กัน สามัคคีกันร่วมมือร่วมใจกันเป็นอย่างดี ขอบคุณคำสอนของอาจารย์ดร.คมเอกที่ว่าให้เราอย่างลากลึกเดินกับพระเจ้า อยู่ตลอดเวลาแล้วจะเกิดผล ทำให้แม่ติ๋วพยายามที่จะเข้าหาพระเจ้าให้มากขึ้นค่ะ ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านที่ยอมสละเวลาและเหนื่อยเพื่อพวกเราชื่นบาน ขอบคุณทีมงานทุกๆท่านที่ทำหน้าที่เป็นอย่างดีแล้วก็ประทับใจอย่างมากๆค่ะ ขอพระเจ้าอวยพร อาจารย์คมเอกอาจารย์หน่อยและทีมงานทุกๆท่านให้เต็มล้วนด้วยพระพรอย่างมากขึ้นทวีคูณขึ้น ไปอีกหลายๆเท่า อาเมน
คุณพระเจ้านะคะข้าพเจ้าก็ รับเชื่อมาหลายปีแล้วเคยอยู่ในบรรยากาศแบบเมื่อวาน แบบ เป็นวัยที่ เขาวัยชื่นบานจริงๆนะ มันมีความสุขค่ะมีความสุขและสนุกด้วยค่ะ
ปีหน้าไปอีกไหมคะ
ไปค่ะ
โอ้ว้าว รักที่นี่แล้ว
ประทับใจจริงๆนะคะ
นี่
ว่าที่นี่จัดค่ายอะไร จัดได้ดีมากค่ะแล้วก็สำหรับที่วัยสูงอายุจริงๆนะคะเขามีความสุขกันนะคะค่ะ
อาจารย์เข้าใจ
สนุกแล้วก็มีความสุขค่ะ
แม่ต้อยเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าแม่ต้อยมีลูกชายตั้งสองคนในคลิป <laughs> ไปยังไงมายังไงแต่คำว่าที่ว่า ด้วยน้ำและไฟที่เฮียสามีแม่ต้อยเล่าให้ฟังว่าให้แม่ต้อยมาบทตรงเนี้ย เป็นยังไงนะ
อ๋อตอนแรกอ่ะเฮียเขาดูคลิปของอาจารย์หมอก่อน แล้วเขามาเจออาจารย์คมเอก แล้วก็ให้ลูก ไปหาดูว่าโบสถ์เนี่ยมันอยู่ที่ไหน แล้วเขาก็เลยให้มาเลย พอเขาอ่านในพระคัมภีร์บอกว่าโยฮันพูดไว้ว่าท่านที่จะมาหลังเราอ่ะเขาจะให้ท่านรับบัพติศมาด้วยน้ำและพระวิญญาณเขาก็ตามหาโบสถ์นี้มาพอมาเจออาจารย์คมเอกเขาบอกใช่เลยไปเลยเขาบอกไปเลยหนูก็มาเลย
บัพติศมาด้วยน้ำและไฟใช่ไหมเฮียเขาบอกว่าและไฟมันอยู่ที่ไหน
จ้ะ อยู่ที่ไหนอยู่ที่น้ำองุ่นใหม่
พอเฮียเขามาฟังอาจารย์หมอพูดคำเรื่องของไฟ ก็เลยเกาะติดโบสถ์นี้
จ้ะ
ในที่สุดก็ให้แม่ต้อยมา
จ้ะ
แล้วหลังจากแม่ต้อยมาแล้วเป็นยังไงมั่งครอบครัว
ก็
เข้าใจกันดีไหม
ดีขึ้นทุกอย่างจ้ะลูกก็ได้งานดีทำ ก็ มันดีอ่ะ
เหรอ
มันดีไม่รู้จะพูดยังไงมันดีอ่ะ
แล้วแม่ต้อยก็ได้ฉายาคำว่าใจถึงพึ่งได้ด้วยสำหรับกลุ่มชื่นบานเรา <laughs> อาเมน ค่ะสวัสดีค่ะแม่จินดาปีนี้กี่ขวบแล้วนะเนี่ย
18 ขวบแล้ว
18 ขวบอ๋อกลับลำคือ81 ขวบ <laughs> ได้ข่าวว่าลูกพากันมารับเชื่อเพราะ เรื่องของมาจากลมใช่ไหมลมเป็นยังไงบ้าง
ลมพัดสวนทุเรียนเพราะมีสวนทุเรียนเยอะ ลูกมีสวนทุเรียนกันทุกคนลมก็แยกทางแม่ไม่ถูกต้นทุเรียนของแม่จินดาที่สวน
อ๋อหมายความว่า
เพราะ
มันมีลมแรงมาพอมาถึงสวนแม่จินดาก็
ลม มัน
ลมแหวกกลางเลยเหลือสวนแม่อยู่ตรงกลาง
อยู่ตรงกลางเลย
แล้วสวนสองข้างนี่ล้มระเนระนาดหมด
ค่ะ
อ๋อลู
ขอบคุณ
กแม่ก็เลยเห็นภาพว่า พระเจ้ามีจริงพระเจ้าช่วยได้จริง
พระเจ้าช่วยได้จริงๆขอบคุณพระเจ้าทุกสิ่งทุกอย่างก็ลูก
ๆอ๋อ ลูกก็เลยพากันมา
มา รับเชื่อพระเจ้าและเกิดผล
เดี๋ยวได้เงินกันเยอะแยะ
เงิน
ได้เงินกันเยอะแยะ
เยอะแยะทุกคน เลี้ยงครอบครัวเลี้ยงลูกหลานอยู่เป็นสุขสบาย
แล้วยิ่งกว่านั้นยัง
ตอนนี้
บนหลังคาบ้านแม่จินดาพระเจ้าก็ยังช่วยให้มีนกนางแอ่นมาทำรัง
มีนกเอ็นมาทำรังด้วยมันมาเองเพราะพระเจ้าและอวยพรให้มาอยู่
เหรอมาเอง ค่ะ ค่ะ
อยากใช้ในอาณาจักรของพระเจ้าด้วย
โอ้
แต่เดี๋ยวก็ช่วยอยู่แล้ว
อาเมน
อาณาจักรของพระเจ้าอยู่เสมอแต่ว่าอยากให้นะมาก
นี่คือเศรษฐีใหม่นี่คือเศรษฐีใหม่
พระเจ้าใจเริญ แล้วให้
แม่สมศรีกี่ขวบแล้วปีนี้
70ค่ะ
ว้าวไม่น่าเชื่อเลยแม่สมศรี ได้ข่าวว่าแม่สมศรีป่วยมา20 กว่าปี
ใช่เป็นโรคหอบหืดค่ะ
ป่วยเป็นอะไรคะ แล้วมาหายเอาตอนไหนอะ
เอามาที่ไฟนี่ค่ะมาน้ำองุ่นใหม่
อ๋อ
ทุกเรื่องดีมากหมดเลยค่ะ
เหรอ
ค่ะ
ไฟชำระ
ไฟชำระให้ป่วย
หายป่วย แล้วนอนหลับอะไร
นอนหลับก็เดี๋ยวนี้สบายค่ะ ตื่นแล้วก็หลับได้
แล้วไปค่ายเที่ยวนี้เป็นยังไงบ้าง
สมใจคิดที่ ความชื่นบานนี้มีความสนุกสนานสามัคคีธรรมกันดีมากเลย ก็ขอบคุณสตาฟทุกๆคนด้วยค่ะที่ ให้งานเราดีมากก็ขอบคุณอาจารย์คมเอกกับอาจารย์หน่อยด้วย ที่คำสอน ฝังเข้าไปในใจลึกมากเลยขอบคุณพระเจ้า
อาเมน
อาเมน
สิ่งใดที่ลูกทำถูกลูกก็ขอบคุณพระเจ้า
อ๋อ
แต่พอมาอยู่วันหนึ่ง มาที่บ้านแม่กินดามาพบกับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ก็บอกว่า
ที่เจ้าไม่สบาย
ที่ยังติดค้างอยู่ที่มันยังไม่หาย
ไม่หาย ค่ะเพราะ
เพราะว่า
ไม่ทำตามสัญญา
ไม่ทำตามสัญญาคือ
อ๋อ จ้ะ
ไม่ได้ก็ถามว่าอะไรพ่อจะบอกหนูด้วยเถอะพ่อใหญ่ก็บอกว่า ให้ถู
ทำความสะอาด
ทำความสะอาดโบสถ์กวาดโบสถ์
โบสถ์ อ๋อ อ๋อ
ก็ขอบคุณพระเจ้าก็ยกมือไหว้ขอบคุณพระเจ้า
อ๋อ
ที่ ปาดีได้รู้
จ้ะ
พอรู้แล้วไปก็ทำ
เลยแข็งแรงขึ้น
จะแข็งแรงขึ้นมันก็ดีขึ้นขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้า แล้วไปค่ายมาเป็นยังไงมั่ง
มันสนุกมาก
โอ้
ชื่นใจมาก ถูกใจทุกเรื่อง
แม่กัญญาค่ะ
ค่ะเป็นแม่ของ
สวัสดีค่ะเป็นแม่ของน้องกวางค่ะ
ค่ะ ทราบข่าวว่าพอได้ฟังคลิปลูกแล้ว ร้องไห้เลย
ร้องไห้เลย
คิดไม่ถึง
ไม่รู้ว่าคิดไม่ถึงว่าลูกจะรักแม่ เพราะว่าเชื่อมาตลอด
ที่ผ่านมาลูกปฏิเสธตัวเอง
ที่ผ่านมาลูกปฏิเสธตัวเองตลอด
ตั้งแต่กินนม
ตั้งแต่ออกมากินนมวันแรกเขาไม่กินนมแม่ แม่ต้องปั๊มใส่ขวดให้ลูกกินทุกวัน
ทั้งที่เป็นลูกคนที่สี่แล้ว
ทั้งที่เป็นลูกคนที่สี่แล้วเขาจะไม่กินนมเขาจะเอามือปากปิดไว้แล้วก็ปิดปากแล้วก็ใส่หน้าอยู่อย่างนี้ตลอดเลย ไม่รู้ว่าทำอะไรกันมา
แล้วแม่มาเชื่อพระเจ้าได้ยังไง
และแม่ก็มารับเชื่อพระเจ้าลูกอธิษฐาน
ว่า
บอกแม่ว่าบอกกับแม่ถ้าเกิดแม่เป็นอะไรอะนะลูกจะน้องกวางจะอธิษฐานเผื่อแม่ไว้นะถ้าเกิดแม่เป็นอะไร
ให้นึกถึงพระเจ้า
ให้นึกถึงพระเจ้า แล้วให้แม่อธิษฐานเอานะมาวันนั้นแม่นั่งกินข้าวอยู่
สำลักข้าว
พอตักข้าวกิน มันกลืนข้าวไม่ลง มันแน่นไปหมดเลยกลืนข้าวไม่ลงต้องเอาน้ำดื่มเข้าไปแล้วข้าวถึงจะได้ลงพอคำที่สองอีกก็เป็นอีกพอคำที่สามก็นึกถึงน้องกวางบอกว่าให้แม่อธิษฐานนะถ้าเกิดแม่เป็นอะไร ก็แต่ไม่ต้องตั้งใจจริงๆนะเลย ว่า ถ้าพระเจ้าศักดิ์สิทธิ์จริง ให้ลูกกลืนข้าวลงเดี๋ยวนี้แล้วไม่เจ็บไม่ปวดไม่ร้อนอะไรเลยให้กลืนข้าวลงหมดจานเลยกินข้าวให้หมดจานเลย กินข้าวหมดเลย ไม่เหลือเลยแล้วก็
ในที่สุด
หายในที่สุด รับ
แล้วทราบข่าวว่าหลังจากตัดคำสาปแช่งแล้วลูกก็ เปลี่ยนเลยใช่ไหม
ลูกเปลี่ยนเลย
อ๋อคำสาปแช่ง
ลูกก็ดีกับแม่ตลอด
อ๋อ
ตอนแรกพูดกันไม่ได้สามคำ
พอ
ก็จะทะเลาะกันแล้วจะไปกันแล้วคนละทิศละทางแล้วจะอยู่กันไม่ได้
แล้ว จากที่พ่อแม่เคยเลิกกันลูกก็จะเลิกกัน ตอนนี้สบายใจใช่ไหมว่าลูกจะไม่มีการเลิกกันแน่นอน
สบายใจแล้วลูกจะไม่มีการเลิกกันแน่นอน
เพราะตัดคำสาปแช่งแล้ว
ตัดเรียบร้อยแล้วค่ะ
ทุกวันนี้รักกัน
ทุกวันนี้รักกันครอบครัวก็อยู่กันอบอุ่นไม่มีปากมีเสียงอะไรกันเลย
แล้วไปค่ายมาแล้วเป็นไงมั่ง
และไปค่ายมาสนุกมากเลย
เกิดมายังไม่เคยสนุก
เกิดมาไม่เคยสนุก
เท่าตรงนี้
เศร้าตรงนี้เลยพระวิญญาณแตะจนเมาเต้นรำวงอยู่ก็เมาอยู่งั้นแล้วเป็นอะไรเมา เลยบอกพระเจ้าว่าขอให้ลูกเต้นให้สนุกเถอะวันนี้ขอสักวัน ลูกก็เลยเต้นสนุกเลยลูกขอบคุณพระเจ้าเอเมน
อาเมน อาเมน แม่บุญเรือนเป็นแม่อาจารย์รักใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วแม่คิดยังไงถึงมาอยู่ในพระเจ้ากับลูกสาว
อ๋อคิดว่าไปดูลูกสาวว่า เห็นก็เมื่อก่อนเขายืมตังค์แม่แต่ตอนนี้เขาให้แม่เยอะ เลยก็มาดู
แล้วมาดูแล้วได้อะไรอีกแถมอีกนอกจากได้เงินเพิ่มขึ้น
แล้วก็ ได้เงินเพิ่มแล้วเจ็บไข้ไม่สบายก็หายไป
ว้าวได้ข่าวว่าลูกๆมารับเชื่อกันหมดแล้ว
แล้วลูกๆมาเชื่อหมดกันแล้ว
เหรอ
ค่ะ
ว้าวขอบคุณพระเจ้าเนาะแล้วไปค่ายมาเป็นยังไง
เป็นค่ายสนุกมาก
โอเคขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้า
สวัสดีค่ะยายทองคำ ก็ไปค่ายนี่สนุกสนานมากๆค่ะ มีความสุขที่สุดที่ได้เห็นคนวัยเดียวกันขอบคุณพระเจ้าที่ให้ได้มีเพื่อนวัยชื่นบานร่วมกัน แล้วมาเที่ยวนี้เราในกลุ่มชื่นบานเราสัญญากันว่าตั้งแต่เราไปค่ายมาเราจะระวังบาปที่ลิ้นกันเพราะว่ากลุ่มเราจะมีบาปที่ลิ้นกันคำพูดถึงคนอื่นบุคคลที่สามที่เจ้าตัวเขาไม่ได้อยู่ด้วยค่ะน่ากลัวมากขอโทษนะแล้วก็ไม่ค่อยเชื่อฟังและทำตามอาจารย์แต่ตอนนี้ยอมรับแล้วว่าจะเชื่อฟังและทำตามการไปค่ายเที่ยวนี้เห็นอาจารย์เหนื่อยกันทุกคนแต่ว่าทำให้ชื่นบานมีความสุขมันอบอุ่นมากๆขอบคุณพระเจ้าและขอให้ พระเจ้าอวยพรให้กับคณะทีมงานทุกๆคนมากขึ้นกว่าเก่าอาเมน
ขอบคุณค่ะท่านอาจารย์คมเอกและอาจารย์หน่อยศิษยาภิบาลที่รักของเราทั้งสองท่านนะคะที่ทำให้เกิดไข้ชื่นบานนี้เกิดขึ้นนะคะทำให้เรานั้นมีความชื่นบานมีความสนุกสนาน มีความชื่นชมยินดีนะคะได้รับกำลังใหม่นะคะขอบคุณท่านอาจารย์มากเลยขอพระเจ้าอวยพรและขอการเจิมเพิ่มขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นมากๆอย่างมากมายตลอดทั้งปีเลยค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์
อาจารย์
ค่ะ